My ออกเสียงยังไงดี
ไม่
ใช่ ง่ายสุด ใช่ไหมม I my ใช่ไหม my แปลว่าอะไรนะคะ ของฉันใช่ไหมคะ ถ้า my ของแท้ ต้องตามด้วยคำนามใช่ไหม ถ้าเราจะบอกว่าคอมพิวเตอร์ของฉัน เราจะบอกว่าอะไรนะคะ
It's my computer.
My computer เนอะเยี่ยมมาก แล้วอันที่สองค่ะ ออกเสียงไงดี
Mine.
ถูก เพราะมันมีตัว n หรือตัวเนลงท้ายเนาะเราก็จบท้ายเสียงให้เขาหน่อย mine เนาะแปลว่าอะไรอะคะ mine
ของฉันเหมือนกัน
เพราะว่าของฉันเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ แล้วใช้ต่างยังไงกับข้างบนคะ
ข้างบนต้องมี noun ค่ะข้างล่างไม่ต้องมี noun ตามมา
Very good ดีมากๆเนอะข้างบนเป็น my computer ข้างล่างเป็น this computer is mine เนอะห้ามมีอะไรตามหลัง เยี่ยม แล้วตัวสุดท้ายออกเสียงยังไงคะลงท้ายด้วยมีเนอร์กับเดอก็ออกเสียงให้ครบค่ะ
Mind.
ใช่ ก็คือต้องเป็น mind อย่างนี้ใช่ไหม mind แปลว่า จิตใจ ใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอประโยคแบบนี้ Can you <laughs> make up your mind about what you want จะแปลว่าอะไร make up mind เป็นสำนวนที่แปลว่าอะไรเอ่ย
ตัดสินใจค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างน้อยก็ต้องมีใจเนาะ make up mind ก็คือตัดสินใจ โอเค เยี่ยม ฉะนั้นสามตัวนี้ออกเสียงไม่เหมือนกันเนอะ my mine mind